สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุบศาลรัฐธรรมนูญเถิด อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเผย ประยุทธ์บอก ตั้งตุลาการมากับมือ ทุกคนจะทรยศผมได้ไง ปราโมทย์ นาครทรรพ อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังมีการอ่านคำวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จากกรณียังพักอาศัยในบ้านพักของข้าราชการทหาร ทั้งที่เกษียณอายุมาแล้ว 6 ปี หรือคดีพักบ้านหลวง โดยมีข้อความดังนี้ ในฐานะอดีตตุลาการรัฐธรรมนูญ ผมขอยืนยันความเห็นด้วยหลักวิชา และหลักรัฐธรรมนูญ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่เราจะมีศาลรัฐธรรมนูญ เพราะการเข้าสู่ตำแหน่งตุลาการศาลไม่มีหลักประกัน ว่าจะได้บุคคลที่รอบรู้ และเข้าใจหลักรัฐธรรมนูญ แต่เป็นคนของผู้แต่งตั้งมากกว่า โปรดอ่านคำยืนยันจากปากนายกประยุทธ์ว่า ตั้งตุลาการมากับมือทุกคนจะทรยศผมได้ไง ยุบศาลรัฐธรรมนูญเถิดครับ เปลืองงบประมาณเปล่าๆ ยังไม่พอยังทำลายหลักรัฐธรรมนูญ และประชาธิปไตยของชาติอีกด้วย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญยืนยันหลักฐาน การแข่งขันขับรับตำแหน่งตุลาการ ระหว่างศาสตราจารย์ดร.ไพศิษฐ์พิพัฒน์กุล อดีตคณบดีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ สำนักงานกฤษฎีกา เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เนติบัณฑิตไทย อังกฤษ ปริญญาเอกกฎหมายจากญี่ปุ่นและเยอรมัน กับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดโนเนม นิติศาสตร์บัณฑิต แค่นั้น ดร.ไพศิษฐ์แพ้ยับเยิน ผมพูดมานานแต่ต้นแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาพูด และที่พูดไม่เกี่ยวกับคดีประยุทธ์เลย มีแต่ประยุทธ์พูดเป็นเชิงว่า ตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งคณะเป็นทาสเขา เพราะตั้งมากับมือทุกคน ถ้าไม่ตัดสินอย่างนี้ต้องถือว่าเนรคุณ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สมควรรีบยุบศาลรัฐธรรมนูญเสีย ผมเสียดายทั้งประชาธิปไตยและภาษีประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ